วันนี้มาคุยเรื่องป้าแก้วนะคะ คือตอนเนี้ยวันนี้เพิ่งลาออกจากงานแบบสดๆร้อนๆเลยนะคะ คือป้าแก้วทำงานที่เนี่ยมา 7 ปีนะคะ เป็นพนักงานดีเด่นมาตลอดนะคะไต่เต้ามาตั้งแต่เป็นพนักงานตัวเล็กๆนะคะ จนกระทั่งขึ้นเป็นหัวหน้างาน หลังจากนั้นก็คือช่วง 3-4 ปีที่แล้วป้าแก้วเกิดอุบัติเหตุจากการทำงานนะคะทำให้เท้านะพลิกมันคือมันบิดเลยนะคะ คือตกพาเลตนะคะ คือมันจะเป็นเขาเป็นพาเลตไม้แล้วทีนี้
请注意，你已进入监控区域。
มันหักนะคะมันกำลังจะหักแต่เราไม่รู้เราขึ้นไปเหยียบ มันก็เลยทำให้เท้าพลิก จากนั้นเป็นต้นมาจนกระทั่งเดี๋ยวนี้เท้าจะไม่ปกตินะคะ จะเดินแบบปวดมากนะคะ แล้วยิ่งนับวันนะยิ่งนับวันนับวันมันก็ยิ่งจะมีปัญหา เพราะว่าเราทำงานเรามันต้องเดินตลอดนะคะทำงานในโรงงานเนี่ยมันต้องเดินตลอด แล้วทีนี้มันก็เลยทำให้เกิดปัญหาเรื้อรังมาตลอดนะคะ แล้วช่วงพีคๆนะคะ ช่วง 6-7 เดือนที่แล้วป้าแก้วคือมันมีปัญหาหลายอย่างสะสม ก็เลยลาป่วยพอลาป่วยยาวนาน แล้วทีนี้คิดว่าตัวเองน่าจะโอเคแล้ว ก็เลยกลับไปทำงาน กลับไปทำงานแล้วทีนี้คือมันปวดเท้ามากนะคะปวดแบบเหมือนเราเดินเหยียบหนามอยู่ตลอดเวลาเลยนะคะก็เลย
请注意，
ส่งอีเมล
你已进入监控区域。
ไปให้ทางฝ่ายบุคคล บอกว่าฉันขอลาออกจากงาน เพราะว่าฉันไม่ไหวฉันเดินไม่ไหว ฉันไม่สามารถที่จะทำงานนี้ได้นะคะเขาก็เลยยื่น notice ว่าคุณจะมาทำงาน1 อาทิตย์ หรือว่าคุณจะลาออกวันนี้เลย แล้วเราจะจ่ายเงินเดือนถึงสิ้นเดือน แล้วก็จ่ายวันเขาเรียกอะไรวัน holiday วันหยุดให้จะคือจะคำนวณให้แล้วก็จะโอนเงินเข้าบัญชีแล้วคุณลาออกจากวันนี้ได้เลยนะคะก็บอกว่างั้นฉันลาออกวันนี้เลย แล้วก็confirm ไปนะคะ ก็เลยตอนช่วงบ่าย ก็เลยเอาพวกยูนิฟอร์ม พวกการ์ด พวกคีย์การ์ด พวกอะไรต่างๆนะคะ เอาไปคืน เพราะว่าเราจะต้องเอาไปคืนเขาไงคะเราไม่ได้เป็นพนักงานเขาแล้ว แล้วก็ไปเคลียร์ล็อกเกอร์ของป้าแก้วว่าเรามีอะไรมั่งนะคะ ก็เคลียร์ให้มันสำหรับคนอื่นที่เขาจะมาแล้วเขาจะได้ใช้ล็อกเกอร์นี้ได้เลยนะคะ ก็เพิ่งเข้าไปเคลียร์แล้วก็กลับมานะคะ ไม่ได้บอกใครเลยนะคะ คือเลิกงานมาเมื่อวานเนี้ยก็บอกคุยกับอีลุงบอกว่าฉันออกจากงานได้ไหมนะคะ คือถามแกนะคะว่าออกจากงานได้ไงเพราะว่าก็เราก็รู้นะคะว่ามีค่าใช้จ่ายเยอะต่อเดือน คือถ้าสมมุติเราตกงานอย่างเงี้ย ภาระหนักก็จะไปตกที่สามีใช่ไหมคะ แกก็บอกออกเลยไม่มีปัญหาถ้าคุณอยากออกคุณออกได้เลยตลอดเวลานะก็เลยลาออกจากงาน ก็เป็นนั้นว่าวันนี้ ลาออกจากงานอย่างสมบูรณ์แบบ <laughs> นะคะ ถามว่าดีใจไหมออกจากงานนี้ก็ไม่ค่อยดีใจนะคะคือเพื่อนๆที่ทำงานไม่รู้เลยไม่ได้บอกใครเลยนะคะจนป้าแก้วโพสต์ในเพจเฟซส่วนตัวนะคะว่าลาออกจากงานอย่างเป็นทางการแล้วนะคะแล้วก็มีเพื่อนๆส่งข้อความมาถามว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะก็เลยบอกว่าฉันลาออกจากงานแล้วเขาก็เลยเป็นห่วงนะคะว่าเอ้ยคุณไหวไหมยังไงก็ติดต่อเขาได้นะ แฟนมาถามนะคะว่าไอ้แล้วกางเกง จะเอาไปไหนนะคะบอกว่าเดี๋ยวเอาไปบริจาค
请注意，
อ่ะเรามาเข้าเรื่องของเราต่อแล้วทีนี้เพื่อนๆก็เลยส่งข้อความมาถามป้าแก้วก็เลยบอกว่าออกจากงานแล้วเขาบอกเอ้าทำไมคุณไม่มาหาฉันคุณเข้ามาที่ทำงานแล้วทำไมไม่มาหาเราที่ไอ้
你已进入监控区域。
Job for นะคะก็เลยบอกว่าไม่อยากเข้าไปรบกวนเวลาทำงานของเขาอ่ะนะคะก็เลยไม่ได้ไปล่ำลากันนะคะ ก็ออกมาแล้วแล้วทีนี้ถามว่า ป้าแก้วจะหางานทำใหม่ไหมหานะคะจะต้องหางานทำเพราะว่า เรามีภาระเยอะนะคะแล้วป้าแก้วก็มีหนี้ในส่วนตัวของตัวเองด้วยนะคะก็ต้องหางานแต่ถามว่า หาได้ไวไหม อันนี้ก็ตอบไม่ได้นะคะแต่วันนี้ก็โทรไป2ที่แล้วนะคะ ก็อยู่อีกเมืองหนึ่ง คือมันก็จะไกลออกไปหน่อย แต่เมืองที่ป้าแก้วอยู่มันงานไม่ค่อยเยอะเพราะว่าเป็นเมืองเล็กๆนะคะ ลูกสาวของลุงนะคะก็ถามเพราะว่าเขาเป็นผู้จัดการเป็นหัวหน้างานของ แผนกดูแลคนแก่นะคะถามป้าแก้วว่าอยากไปทำไหม <laughs> ป้าแก้วบอกว่าแก้วทำไม่ได้หรอกนะคะคืองานแคร์นะคะ
请注意，你已进入监控区域。
ก็ไม่อยากทำไม่ใช่ว่าเราเลือกงานนะคะแต่เราไม่อยากทำคือถ้าจะให้ไปทำงานแคร์ไปทำงานทำความสะอาดดีกว่านะคะ ก็ดูนะคะว่าจะทำอะไรก็คงจะไม่พ้นไอ้งานที่เราเคยทำนะคะก็วันนี้ก็ส่งเรซูเม่เนาะภาษาไทยเนาะเรซูเม่แต่ที่นี้เขาเรียก CV นะคะเป็นประวัติการทำงานของเราก็ส่งไป2ที่แล้วนะคะก็ดูเขาจะตอบรับมาหรือเปล่านะคะแต่ไม่รีบนะคะคือได้ก็ทำไม่ได้ก็ไม่เป็นไรไม่รีบนะคะก็ พรุ่งนี้ก็ จะเข้าไปหาเอเจนซี่ในเมืองนะคะก็จะไปลงทะเบียนไว้ว่าเราต้องการ จะทำงานคือจะไปอีกอย่างอยากที่ไม่อยากสมัครงานออนไลน์เพราะว่า มันไม่ได้บอกไม่ได้เจาะจงนะคะถ้าเราไปที่เอเจนซี่ เราก็จะได้คุยว่าเราต้องการงานลักษณะไหนแบบไหนนะคะแล้วก็เราไม่ต้องการที่จะทำงานแบบไหนคือสามารถเลือกแล้วก็ทำได้นะคะ วันนี้ก็มาเล่าเรื่องการทำงานของอังกฤษนะคะ ว่าการลาออกการอะไรมันก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะคะ คืออยากลาออกก็ลาออกได้เลยนะคะ ก็พ้นสภาพการเป็นพนักงานก็แค่นั้นเองนะคะ แล้วก็หางานอื่นทำ แต่ว่าประวัติการทำงานของเรามันก็จะยังมีอยู่นะคะ อ้อ ขอเสริมอีกนิดนึงนะคะ คือถ้าเราลาออกจากงานเองแบบเนี้ย เราจะไปขอเงินคนว่างงานที่ Job Center ไม่ได้นะคะ เพราะว่าเราสมัครใจที่จะลาออกจากงานเอง แต่ถ้าบริษัทเชิญเราออกจากงานนะคะ ให้เราออกจากงานอย่างเงี้ย เราสามารถไปยื่นขอเงินช่วยเหลือได้นะคะ แต่ในกรณีป้าแก้วจะไม่ได้รับเงินช่วยเหลือนะคะ ถ้าเราตกงานนะคะ เพราะว่าเราสมัครใจ เรายื่นขอลาออกจากงานเอง จะไม่ได้รับเงินช่วยเหลือนะคะ